ค่ะ และวันนี้นะคะวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ น้องๆ เอ็น ไอ วี อาสาสมัครที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ย ก็จะไป boot camp กันค่ะ รถเราเนี่ยจะออกเวลา แปด โมง ตอนนี้ก็กำลังลงทะเบียนกันอยู่ ที่ boot camp เนี่ยน้องๆ ก็จะได้เรียนรู้การใช้คอมพิวเตอร์ หลักเทคนิค การตัดต่อวิดีโอ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายให้น้องๆทำค่ะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นลองไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับที่มาของกสทช ก็เช่นเดียวกันอย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่าในมุมของประเทศไทยนั้นเนี่ย เมื่อก่อนผูกขาดโดยรัฐวิสาหกิจนะฮะซึ่งหลังจากที่ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ระบบการค้าเสรีโดยมีการลงนามความร่วมมือกับ ดับเบิลยู ที โอ หรือ World Trade Organization ทำให้ประเทศไทยต้องเปิดเสรีทางการค้าในหลายๆ sector นะครับก็ทยอยไล่มาเรื่อยๆนะฮะเช่นเวลาเราไปทำ Trade Agreement กับประเทศต่างๆเช่น การเปิดเสรี นำเข้ากระเทียม
แล้ว เอ็น ไอ วี รุ่นที่หนึ่งมีไหมครับ รุ่นที่หนึ่งนะครับ อันนี้รุ่นดึกดำบรรพ์นะครับ มีผู้จัดการศูนย์มาด้วยนะครับ มีผู้จัดการศูนย์ท่านไหนบ้างครับ ขอขออนุญาตนะครับ ผมยกมือหน่อย ก็มาพอสมควรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ผู้จัดการศูนย์ มีผู้จัดการศูนย์ผู้ผู้จัดการศูนย์ท่านไหนที่เคยมาร่วมกิจกรรม แล้วบ้างในปีที่แล้วนะมีไหมครับ ยกมือหน่อยครับ
คอมพิวเตอร์นะครับจะมีเครื่องคอมทั้งหมดเนี่ยสิบเครื่องรับคนใช้งานแล้วก็หนึ่งเครื่องของผู้ดูแลรวมแล้วสิบเอ็ดเครื่อง
เรียนเป็นวงกลมค่ะ เรียนเป็นวงกลมค่ะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เรียงเป็นวงกลมไปนะคะ
เก้า ลักษณะบุคลิกของเราที่โดดเด่นนะคะ ห้าอย่างแล้วก็ จะให้เขียนออกมานะคะห้าคำนะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนตามหาบุคลิกภาพของเราว่า เราคือใครนะคะระหว่างนี้ให้นึกกันก่อนระหว่างรอปากกา
นะคะห้าลักษณะให้เพื่อนหาเราให้ได้ นะคะ ที่คิดว่าเพื่อนเห็นแล้วเนี่ยเขียนลงไปเนี่ยเพื่อนต้องรู้ว่าเป็นเราแบบนี้ค่ะห้าอย่าง
กดลงไปตรงข้างขาหนีบเนี่ยครับ อันนี้เจ็ดสิบครั้งต่อนาที ที่ที่สาม ข้างคอข้างลูกกระเดือกเนี่ยครับ มีทั้งสองข้าง นะครับ ตรงไหนกดตรงไหนบ้าง